อยู่กันไปยังไง มดดำยังงง อยู่กันไปยังไง เพชรจ้า ย้อนเล่าวันที่ไม่คุยนิวเคลียร์2 ปี สารภาพลองมีแฟน2 คนแต่ไม่รอด ดีเจเพชรจ้าได้มานั่งเปิดใจทางรายการแฉของมดดำคชาภาเล่าถึงชีวิตตอนนี้ที่โสดแบบไม่คิดว่าจะมีแฟนใหม่ได้อีกแล้ว พร้อมทั้งยังย้อนเล่าถึงความสัมพันธ์กับนิวเคลียร์ที่เคยโกรธกันนานถึง2 ปี แต่ใช้ชีวิตในบ้านหลังเดียวกัน เหมือนธาตุอากาศทำเอาพิธีกรถึงกับอึ้งว่าอยู่กันไปได้ไง ดีเจเพชรจ้าเล่าว่าชีวิตตอนนี้โสดแบบไม่คิดจะมีแฟนได้ ตอนนี้ยังอยู่บ้านเดียวกันกับนิวเคลียร์อยู่คนละห้อง ส่วนบ้านหลังใหม่ที่ซื้อยังสร้างไม่เสร็จยังอยู่ด้วยกัน แต่ไม่ได้อยู่ในฐานะสามีภรรยากันแล้ว แต่อยู่ในฐานะพี่น้องกัน พ่อแม่ของน้องไทก้า ความสัมพันธ์ตอนนี้ดีขึ้นกว่าก่อนเยอะมาก ไม่เหงา เดินลงมาเจอหน้ากัน ไม่ต้องโทรคุย ถ้าถามว่าในอนาคตจะมีแฟนใหม่ได้ไหม จ้าบอกว่ามีได้ เคยลองไปมีแฟนมาแล้ว2 คน แต่ไม่รอด เราไม่มีเวลาให้เขา เพราะเราต้องเลี้ยงลูก เราต้องทำงาน สิ่งที่ทำให้รอดก็คือฝ่ายหญิงต้องเข้ามาหาผมเยอะๆ ซึ่งเป็นการเอาเปรียบเขา เราดูแลไม่ได้ ระยะเวลาที่คบกันกับแฟนก็คือคนละเดือน2 เดือน แต่ก็รู้เลยว่าไม่รอด ตอนที่มีแฟนได้พามาเจอนิวเคลียร์แล้ว เวลาเจอกัน แฟนก็เข้าไปนั่งเล่นกับลูกนิวเคลียร์เลย ผมประหลาดใจมาก มีแบบนี้ด้วยหรอ ซึ่งนิวเคลียร์ก็ใจดี แนะนำให้เล่นกับลูกด้วยกัน ถามว่ายังเกรงใจอยู่ไหม ลึกๆก็ไม่รู้ว่าเข้ากันได้ไหม ถ้านิวเคลียร์ไปมีแฟนใหม่ สบาย เราก็ทำใจมานานแล้ว เขาก็มีมาปรึกษาว่าอย่างนี้ดีไหม อย่างนั้นดีไหม ตอนนี้แฮปปี้มาก เราเป็นพี่น้องกัน ไร้แรงกดดัน ไม่ต้องมาแอ๊บเหมือนเราจะเจอน้องสาวพี่ชาย ตอนนี้เป็นโมเมนต์ที่ดีที่สุดของเราที่เคยอยู่ด้วยกันมา เวลาสวมหัวโขนเป็นสามีภรรยากันปุ๊บ มันจะมีความตึง แต่อันนี้ไม่ตึง เราอยู่ด้วยกันได้ทั้งวัน ช่วงที่ไปญี่ปุ่นก็ไปด้วยกัน แต่แยกกันนอน แล้วแบ่งกันดูแลลูก ยอมรับเลยว่าต่างคนต่างขาดกันไม่ได้ ช่วงที่โกรธกัน2 ปีที่ไม่มองหน้ากัน แต่อยู่ในบ้านเดียวกัน อยู่กันเหมือนธาตุอากาศ เดินสวนกันไปกันมา เป็นลมไม่คุยกัน จนกระทั่งความโกรธหายไป วันหนึ่งสั่งก๋วยเตี๋ยว เลยตะโกนถามนิวเคลียร์ว่า พี่จะสั่งก๋วยเตี๋ยวเอาเส้นอะไร เขาตะโกนกลับมาว่าเอาเส้นเล็ก พอได้มานั่งกิน คนละมุม วันต่อมาก็ออกไปซื้อกาแฟ ก็จะมีกาแฟมาฝาก แล้วความสัมพันธ์ก็ค่อยๆพัฒนากลับมาคุยกัน มองหน้ากันทำเอามดดำถึงกับอึ้งในความสัมพันธ์ของดีเจเพชรจ้ากับนิวเคลียร์ ซึ่งเพชรจ้าหัวเราะและบอกว่านี่ปี 2000 กว่าแล้ว มันต้องมีอะไรใหม่ๆบ้าง